จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับลูกกูยาฮู
หยุนเทียนลั่ว ออกมาซ่า เสียงนี่มันช่างเป็นเสียงที่ดูลึกล้ำและก้องกังวานเป็นอย่างมาก ช่างนับว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสักจริงๆ เสียงนี้เปรียบเสมือนกับคลื่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นเสียงที่แพร่กระจายออกไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าแห่ง มันเป็นเสียงที่แพร่กระจายออกมาจากเรือเหาะลอยฟ้าลำนั้น ด้วยพลังเสียงที่ก้องกังวาน ด้วยพลังเสียงที่ทำให้ทุกคนต้องหวาดกลัวและตกตะลึง นี่ปรมาจารย์แห่งศาลาจินสิงซานเป็นผู้ที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบจริงๆอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดวิชาจากลัทธิขงจื้อหรือแม้กระทั่งเคล็ดวิชาจากชาวพุทธก็ยังเป็นเคล็ดวิชาที่มีคลื่นเสียงที่เป็นทรงพลัง แต่กับเคล็ดวิชาของลัทธิเต๋าเป็นวิชาที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้น้อยที่สุด ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะถือได้ว่าอ่อนแอเลยด้วยซ้ำ แต่ถึงแบบนั้นวิชาคลื่นเสียงที่ถูกปล่อยออกมานั้นมันยอดเยี่ยมมาก มันเป็นพลังเสียงที่สามารถทะลุผ่านม่านพลังรวมไปถึงเขตแดนต่างๆได้อย่างง่ายดาย มันเป็นพลังที่กระเพื่อมไปทั่วทั้งหุบเขา พวกเจ้าจงระวังปากเอาไว้
ท่านปรมาจารย์
ท่านปรมาจารย์
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย ท่านปรมาจารย์ได้โปรดเมตตาด้วย
ท่านปรมาจารย์ได้โปรดเมตตาด้วย ชายชราที่สวมใส่อาภรณ์สีขาวทั้งตัวกำลังเดินมาหาทุกคนจากดินแดนคุณธรรมแห่งสวรรค์ ชายคนนั้นได้เดินผ่านระยะทางกว่าหลายร้อยฟุตด้วยการก้าวเดินเพียงแค่ก้าวเดียว ทุกอย่างก้าวที่ชายคนนั้นเหยียบย่ำผ่านจะมีวงกลมแห่งแสงปรากฏขึ้นมา เพียงไม่กี่อึดใจเท่านั้นชายชราชุดขาวก็ได้ก้าวขามาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแรก คารวะท่านปรมาจารย์ขอรับ
คารวะท่านปรมาจารย์เจ้าค่ะ
โอ้โห ในขณะนั้นเองก็มีร่างสามร่างปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจากระยะไกล พวกเขาทั้งหมดปรากฏตัวพร้อมกับออร่าพลังอันยิ่งใหญ่ ในชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น พวกเขาก็มาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่แห่งแรกจนได้ เงียบหน้าเงียบหน้า นี่เจ้าพูดมากเกินไปแล้วนะ คารวะท่านปรมาจารย์ขอรับ
คารวะท่านปรมาจารย์ขอรับ
ข้าเจ้าสำนักยุนคนปัจจุบัน ยุนวูจี ขอคารวะท่านปรมาจารย์ ข้าเจ้าสำนักเทียนคนปัจจุบัน นานกงเวยขอคารวะท่านปรมาจารย์ ข้าสำนักลั่วคนปัจจุบัน เฟิงอี้จือ ขอคารวะท่านปรมาจารย์ โอ้ย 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 ท่านปรมาจารย์ พวกเจ้ากล้าดีอย่างไร ถึงไม่คิดจะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติของข้าเช่นนี้กันฮะ พวกเราผิดพลาดไปแล้วขอรับท่านปรมาจารย์ ได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถิดขอรับ ได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถิดขอรับ
ได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถิดเจ้าค่ะ ตอนนี้พวกเราทั้งหมดรู้แล้วว่าศาลาจินถิงซานแท้จริงและยิ่งใหญ่และทรงอำนาจมากแค่ไหน แม้กระทั่งผู้เป็นปรมาจารย์ของพวกเราเองก็ยังปฏิบัติต่อศาลาจินถิงซานอย่างสุภาพ
เขาช่างเป็นคนที่น่าเคารพ อืม เคารพเขาสักหน่อยก็แล้วกัน ท่านพี่จี ตอนนี้ท่านก็แก่มาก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 แล้ว เหตุใดท่านถึงเลือกที่จะมาที่แห่งนี้ แทนที่จะอยู่บนหุบเขาของท่านกันล่ะ
ยุนเทียนลั่ว เจ้าน่ะได้ก้าวขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในโลงศพแล้ว ถ้าข้ามาช้ากว่านี้ล่ะก็ เจ้าก็คงจะเหลือแต่เพียงแค่กองกระดูกแน่ๆ
เอ๋ มาช้ากว่านี้ กองกระดูก อืม ขยี้ตาแป๊บ ขยี้ตาแป๊บ สงสัยตาของข้ามันจะฝ้าฟางเพราะว่าข้าแก่แล้วนั่นเนี่ย โอ้ ชัดเจน ชัดเจนมากๆ ท่านพี่จี ท่านดูอ่อนกว่าวัยมากๆเลยนะ ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะสามารถทำแบบนั้นได้อีกแล้ว
ข้ามาหาเจ้า แล้วข้าจะไม่ได้รับการต้อนรับอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ
การที่สหายเก่าอย่างท่านมาพบข้าเช่นนี้ทำให้ข้ารู้สึกดีใจจริงๆ ข้ายินดีต้อนรับท่านอยู่แล้ว ก่อนอื่นข้าต้องขอโทษแทนเหล่าสาวกของข้าจริงๆที่ดูแลท่านเช่นนี้
เหลือเชื่อ พวกเราทุกคนไม่เคยเห็นปรมาจารย์ของพวกเรายอมก้มหัวให้กับใครมาก่อนเลยนะ
เชิญทางนี้
ฮ่า ข้าต้องนั่งอยู่บนรถม้าตั้งนานแล้ว ข้ารู้สึกเบื่อมากๆเลย ท่านอาจารย์ ข้าเองก็อยากจะไปด้วยเช่นกันเจ้าค่ะ
หืม เด็กสาวคนนี้ <laughs> ช่างเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์และความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ การจะหาคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มีโอกาสเห็นได้เพียงแค่สักครั้งในรอบพันปีเท่านั้น
<laughs> ไม่เขินหรอก ข้าไม่เขินเลยสักนิด <laughs> นี่ข้าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์อยู่แล้ว ข้ารู้
เจ้าเองก็ได้เลือกลูกศิษย์และได้สั่งสอนลูกศิษย์มาตั้งหลายคนแล้วไม่ใช่หรือไงกัน
น่าเสียดายเมื่อเทียบกับลูกศิษย์ของท่านแล้ว ลูกศิษย์ของข้ายังตามหลังอยู่มาก
เอิมข้าเองก็คิดเช่นนั้น
ท่านอาจารย์ ข้าขอตัวไปเดินเล่นรอบๆหน่อยนะเจ้าค่ะ ข้าขอสัญญาว่าข้าจะไม่สังหารใครเจ้าค่ะ
เออเออเด็กสาวคนนี้ นี่นางคิดว่าการจะสังหารคนมันเป็นเรื่อง <laughs> ข้าละพูดไม่ออกเลยจริงๆ
ท่านพี่จี ท่านมีธุระอะไรกัน อะไรสามารถพาให้ท่านมาถึงที่แห่งนี้ได้ ท่านปรมาจารย์ นี่น้ำชาแล้วก็ผลไม้เจ้าค่ะ สามหาว
ก่อนนะ ด้วยระดับความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสองคน และด้วยสถานะของพวกเขาทั้งคู่ อาหารว่างอย่างผลไม้และชา มันคงจะไม่ใช่ของที่เหมาะสมที่จะเสิร์ฟให้กับพวกเขาได้
<laughs> ท่านพี่จีแต่โปรดยกโทษให้กับเหล่าสาวกที่ไม่เอาไหนของข้าด้วยเถอะนะ พวกเด็กๆรุ่นใหม่พวกนี้ พวกเขามักจะไม่รู้ธรรมเนียมอะไร มันก็เป็นเรื่องธรรมดาละนะ
ช่างมันเถอะ ข้ามาที่แห่งนี้ก็เพื่อจะมาหาเจ้า ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อต้องการเห็นเจ้าสั่งสอนเหล่าสาวกของเจ้าสะหน่อย
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ท่านพูดถูกต้องแล้ว
ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
นับว่าเป็นความคิดที่ดีเลยท่านผู้อาวุโสจี